สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมากลับรถ ชมบรรยากาศของถนนเลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับ ซ้ายมือเป็นสถาบัน พัฒนา ที่ดินนะครับเขาเรียกว่าสถานี พัฒนาที่ดินศรีสะเกษนะครับ ทางซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ขออภัยนะครับพูดผิด สถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษนะครับ ซ้ายมือ เป็นถนนเลี่ยงเมืองที่วิ่งมาจากแยกพืชสวนนะครับ แยกพืชสวนแล้วก็จะไปแยกโรงไอติม แล้วก็แยกอสแล้วก็ แยกนิกรมอเตอร์เลี้ยวขวาเข้า ถนนอุบลมุ่งหน้าไปยังกันทรารมแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลำห้วยสำราญนะครับนี่ครับเห็นป้ายนะครับห้วยสำราญนะครับ เป็นสะพานข้าม ลำห้วยสำราญที่ไหลผ่านใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับห้วยสำราญ มองเห็นลิบๆไกลๆนะครับ ก็เป็นปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชลปั๊มตาหอยนะครับ ข้างหน้า นี่คือถนนเลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าบายพาสศรีสะเกษครับ ผมวิ่งมาจากแยกพืชสวนนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปยังแยกโรงไอติมนะครับ เราไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนก็กว้างขวางดีทีเดียวครับ ถนน 6 เลนนะครับ ตรงช่วงนี้ ไป 3 เลนมา 3 เลนนะครับ ถนน 6 เลนเลยนะครับ ช่วงนี้ ข้างหน้านะครับก็เป็นสี่แยกโรงไอติมนะครับ เป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าแยกโรงไอติม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองศรีสะเกษเลี้ยวขวาก็ไปยังอำเภอวังหิน ไปอำเภอขุขันธ์ออกถนน24ได้นะครับ ตรงไปก็ไปแยกอสนะครับ นี่คือถนนเลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับ ผมผ่านแยกโรงไอติมมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เมื่อผ่านแยกโรงไอติมไปนะครับ แยกข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น แยกอสนะครับ ก็จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของศรีสะเกษนั่นก็คือศรีสะเกษอควาเรียมนะครับ หรือว่า เขาเรียกอะไรครับสถาน อะไรนะครับพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรรู้แต่ว่าเป็นอควาเรียมนะครับ เป็นศูนย์มันคล้ายๆกับว่าเป็นแหล่ง เพาะพันธุ์สัตว์น้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับของเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ เรียกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับง่ายดีนะครับศรีสะเกษอควาเรียมนะครับ ถนนก็กว้างดีครับ6เลนครับไป3เลนมา3เลนนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับวันนี้ ซ้ายมือนะครับก็เป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าสนามกีฬา กลางแห่งที่2ของศรีสะเกษนะครับ เป็นที่จัดศรีสะเกษเกมนะครับ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ซ้ายมือนะครับก็เป็น เกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำนะครับหรือว่าศรีสะเกษอควาเรียมนะครับตรงนี้ ผ่านมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นขนส่งศรีสะเกษนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ที่มาต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์หรือว่าต่อทะเบียนรถยนต์นั่นเองนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีมากครับวันนี้ นี่ครับข้างหน้านะครับแยกข้างหน้าก็เป็นแยกอส ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปยังอำเภอพยุอำเภอ ศรีรัตนะอำเภอกันทรลักษณ์นะครับถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปออกถนนอุบลไปยังอำเภอกันทรารมไปยัง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแยกอสเมืองศรีสะเกษนะครับเป็น ถนนเลี่ยงเมืองนะครับคุณผู้ชมครับถนนเลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับตรงนี้ แล้วก็เรียกตรงนี้ว่าแยกอสนะครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับป้ายแยกอสนะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับครับป้ายแยกอสนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับปลอดโปร่งครับวันนี้ ผมกำลังติดไฟแดงอยู่ที่แยกอสเมืองศรีสะเกษครับ ผ่านแยกอสมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อผ่านแยกอสมาแล้วนะครับ ข้างหน้าขวามือนะครับ ก็จะเป็น สนามกีฬากลางศรีสะเกษนะครับ หรือว่าสนามรังเหย้าของทีม ศรีสะเกษ FC ในสมัยก่อนนะครับ ในปัจจุบัน ก็เป็นรังเหย้าของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ทีมฟุตบอลที่อยู่ในลีก2นะครับ อยู่ในไทยลีก2นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เป็น สนามศรีนครลำดวนนะครับ หรือว่าสนามกีฬากลางศรีสะเกษนะครับ รังเหย้าของศรีสะเกษยูไนเต็ดในปัจจุบันนะครับ ซ้ายมือเป็นโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษสปอร์ตสคูลนะครับของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ ซ้ายมือ ขวามือก็เป็น อาคารวีสมหมายนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นสถานที่แข่งขันวอลเลย์บอลหรือว่าบาสเกตบอลที่เป็นกีฬาในร่มนะครับคุณผู้ชมครับเป็น indoor นะครับ อาคารวีสมหมายนะครับเป็น indoor stadium นั่นเองนะครับ ผมกำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังแยกนิกรมอเตอร์นะครับ เป็น3แยก ซึ่งถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่ถนน 226 หรือว่าถนนอุบลนะครับ ถนนศรีสะเกษอุบลนั่นเองนะครับ ก็จะไปยังห้าง โลตัสห้างแมคโครนะครับ แล้วก็ไปอำเภอกันทรารม ออกไปจนถึงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ข้างหน้าครับก็เป็นแยกนิกรมอเตอร์นะครับ เป็นสี่แยกสามแยกไฟแดง ขนาดใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าเรียกว่าแยกนิกรมอเตอร์นะครับ ตรงแยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนอุบลเข้าเมืองศรีสะเกษเลี้ยวขวาก็จะไปถนน 226 ไปอำเภอกันทรารมอำเภอวารินชำราบไปจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ แยกนี้ แล้วครับเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปยังอำเภอกันทรารมนะครับ ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ข้างหน้านะครับซ้ายมือก็จะเป็นตลาดยูเทิร์นนะครับ เป็น night market นะครับ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าตลาดกลางคืนนะครับ ซึ่งมีอาหารการกินขายเยอะมากๆนะครับ กลางคืนก็มานั่งชิลๆมานั่ง ดื่มนะครับ มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็เป็น ร้านขายอาหารมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารแบบบรรยากาศชิลๆนะครับ ตลาดยูเทิร์นเมื่อสักครู่นี้ ก็ถือว่าเจริญทีเดียวครับศรีสะเกษนะครับ ก็เจริญออกมาทางถนน 226 นะครับ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มี 2 ห้างยักษ์ใหญ่นะครับ ก็คือห้างเทสโก้โลตัสนะครับ กับห้างแมคโครนะครับ สองค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ ห้างค้าปลีกนั่นเองนะครับ ค้าปลีกค้าส่งนะครับสำหรับแมคโครนะครับโลตัสก็เป็นค้าปลีกนะครับ ร้านค้าปลีกนะครับ ถือว่ามีความเจริญทีเดียวครับ มีตึกรามบ้านช่องร้านค้าร้านขาย แล้วก็มี 2 ห้างขนาดใหญ่นะครับ ก็คือห้างโลตัสกับห้างแมคโครศรีสะเกษนะครับ ตั้งอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้ 2 ห้างนี้เขาจับมือกันนะครับ ก็ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าที่มาช้อปปิ้งนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีรั้วกั้นนะครับ ปัจจุบันนี้เขาเจาะรั้วกั้นทำเป็นให้รถวิ่งทะลุตัดผ่านไปหากันได้นะครับ ใครมาโลตัสอยากจะไปห้างแมคโครก็ไม่ต้องวิ่งออกถนนใหญ่แล้วนะครับ มีเป็นเขาทำเป็นถนนเขาตัดตรงเขาเรียกอะไรครับรั้วนะครับแล้วก็สามารถขับทะลุกันได้เลยนะครับ ใครมาโลตัสอยากจะไปแมคโครก็สามารถขับรถทะลุกันได้เลยนะครับ หรือใครมาแมคโครอยากจะมาโลตัสนะครับ ก็ขับทะลุกันได้เลย ไม่ต้องออกถนนใหญ่นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่โลตัสถ้าจะไปแมคโครจะต้องออกถนนใหญ่แล้วไปยูเทิร์นรถนะครับ ไกลเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ อยู่โลตัสอยากไปแมคโครทะลุกันได้เลยครับ ขับรถแค่เลี้ยวขวาไปแค่นั้นเองนี่ครับ ห้างยักษ์ใหญ่นะครับโลตัสกับแมคโครนะครับ โดยเฉพาะโลตัสนะครับ มีโรงภาพยนตร์นะครับ มีโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ